เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะมีการติดตามการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูทั่วประเทศโดยลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาหนี้สินครูแล้วก็บุคลากรในพื้นที่ภาคใต้แห่งแรกนะคะก็คือที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมภาพลักษณ์และการประชาสัมพันธ์องค์กรเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูภูเก็ตร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตจัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการลดภาระครูและก็บุคลากรทางการศึกษาที่มุ่งแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นผลรูปธรรม การแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จะมุ่งแก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็มีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาซึ่งในฐานะของสพฐ.ค่ะก็มีการจัดตั้งให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศทั้ง245 แห่งเป็นสถานีในการแก้หนี้ยกระดับคุณภาพชีวิตของครูแล้วก็บุคลากรเพื่อที่จะช่วยคลายทุกข์ส่งเสริมสภาพคล่องทางการเงินแล้วก็ความสุขในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรการทำให้ครูมีความสุขก็จะช่วยให้สามารถทำหน้าที่ในการสร้างการเรียนรู้ที่มีความสุขให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
จากการลงพื้นที่ของสพฐ.สัญจรที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนขณะนี้นะครับก็มีสถานีแก้หนี้ที่สามารถลดดอกเบี้ยให้แก่สมาชิกอยู่ที่ร้อยละ 4.75 ได้แล้วนะครับประมาณ 12-13 แห่งและก็ขณะที่สถานีแก้หนี้อีกหลายแห่งที่ยังคงมีดอกเบี้ยสูงอยู่ก็ขอให้นะครับร่วมมือกันค่อยๆลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับมีเงินเดือนเหลือมากกว่า 30% สามารถที่จะดำรงชีพได้ซึ่งก็มีกฎหมายและก็ระเบียบในการรองรับภายใต้การเจรจาหักหนี้เพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายครับ ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าสพฐ.ก็ได้ให้ความสำคัญกับการปลูกฝังเรื่องของวินัยการเงินการคลังให้แก่ข้าราชการครูบรรจุใหม่เพราะว่าครูจะต้องมีต้นเป็นต้นแบบนะครับให้นักเรียนและก็รวมถึงการนำวิชาการการเงินการคลังนะครับเข้าไปอยู่ในระบบหลักสูตรเพื่อที่จะปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะครับให้รู้จักออมรู้จักใช้เงินนะครับไม่ได้สร้างหนี้และก็รู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงด้วยครับ
วันนี้ผมเองก็มา ประชุมร่วมกับ ประธานสหกรณ์ครูภูเก็ตนะครับสหกรณ์ครูภูเก็ตนี่ก็กำลังทยอยลดดอกเบี้ยให้กับครูเราเหมือนกันที่นี่มีสมาชิกอยู่ 6,000 กว่าคน เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยที่นี่ยังไม่มีครูที่เป็นหนี้และอยู่ในขั้นวิกฤต อันนี้เป็นที่น่ายินดีว่าภูเก็ต ครูส่วนใหญ่ก็ กู้สหกรณ์ได้แล้วก็ผ่อนชำระได้ที่อยู่ในขั้นที่เป็นปกติคือเป็นสีเขียวนะครับแต่เป้าหมายที่สพฐ.เร่งดำเนินการมากที่สุดก็คือกลุ่มสีแดงนะที่วิกฤตทำยังไงให้สีแดงกลับไปอยู่สีเหลืองแล้วก็สีเหลืองกลับไปเป็นสีเขียวก็คือครูก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเช่นลดดอกเบี้ยผ่อนเวลาชำระเงินกู้อะไรเหล่านี้นะครับตอนนี้เราแก้หนี้วิกฤตได้ถึงเกือบ 1,000 คนแล้วนะเพื่อให้ครูได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ